คลิปนี้ก็จะให้ดู หลังจากผม กรอกยาถ่ายควายน้อยที่มันเป็นพยาธิวันนั้นครับ พอครับ นี่ยังมาหมดแต่นะ ยังมีมันอยู่ครับ อันนี้ สภาพนี่ก็คือมันตายครับ มันโดนยาแล้วก็ตาย ขำก้นนี่นะ ขาก้นนี่ครับไปอีหนู หน้าไปตรงต้นนี่ครับ ดู อื้อหือ หนักสุดๆเลย อายุมันได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ เดือนปลายครับ ตีไปเดือนปลายอ่ะ ช่วงแรกๆอ่ะ ที่มันกินดินนี่ รับเชื้อพยาธิไปเต็มๆครับ ดู แม่มันก็จะเป็นสัตว์ แต่ว่า ไม่ได้ผสมครับ เดี๋ยวจัดการเคลียร์มากัน ครับ ตอนนี้ก็เคลียร์มาละ น่าจะได้ประมาณ หกเจ็ดตัวได้อยู่ อันนี้ผมกรอกยาถ่ายไปประมาณวันสองวันครับ มันจะออกมาละ มันจะตายออกมา จะตายแล้วก็ ออกมากับ ขี้ ที่แรกถามมันเท่ามันเพี้ยวขี้ควายเนาะ ถามว่าเฮ้ยมันเคยติดออกมาก่อน มันก็บ่ติดนะ แต่ว่าวันที่ผมถ่ายคลิปวันนั้นน่ะ มันติดออกมา ก็กรอกยาซ้ำครับ ต้องกรอกยาซ้ำตัว แหมวันสองวันนี่แหละ กรอกไปแหมสิบซีซีครับ ผม ใส่ให้ตอนแรกมันห้าซีซีผม พายไปห้าซีซี กรอกไปห้าซีซีมันบ่ออก ใส่ไปสิบครับรอบนี้ เดี๋ยวปล่อยแม่มันก่อน พอไม่มองเลย มันมองก็ได้สามร้อยสิบหกวันละ อืม ดูเหมือน ก้นจะยุบๆแล้วครับ ไม่ต้องพอตอนปล่อยมันออกมาก่อน ควายมันจะขี้เหนียวเป็นตีเป็นตางนะ จะมาล้มครับ ถ้าเป็นคอกงัวนี่ไม่ได้ครับ แยกคอกมันก็ปลอดภัยครับ สำหรับควายต้องควายแม่ลูกน้อย แต่ว่ามันจะจ้าเสียเวลาตอนปล่อยนี่แหละ เป็นคอกโบราณ ไปเร็ว มีสิทธิ์ครับเพราะว่าก้นนี่ยื่นออกมาแล้ว ดูดู จากรุ่นควายผสมบ่ได้รุ่นอะ แต่ว่าปล่อยผสมมาผสมบ่ขึ้นบ่ยอมให้ตัวผู้ขึ้น มารุ่นควายแม่จะเกิดเนี่ยนมลงแล้ว ตอนนมใหญ่ละ ถ้าจะเกิดเกิดมาคืนแล้วนี่ ดูบ่ออกครับ ต้องรอพอกำหนึ่ง มันผอมนะ เลยดูยากครับ เป็นควายตุ้ยๆน่าจะพอง่ายอยู่ ถุงท้องนี่จะเป็นสัตว์อยู่แค่ประมาณสองวัน จากนั้นก็ เงียบแล้วครับ มันมีช่วงแต่ว่าผมปล่อยเข้าไปในห้องนะ มันบ่ได้ไปพอบ่ได้ไปเฝ้า โอ้โหมันผสมหรือยัง ก็เลย เอาเป็นว่ายังไม่ได้ผสมแต่ก็แล้วกัน อืมไปขี้มันเหมาะ มีประหยัดกันให้ไปพอกัน พยาธิมันจะติดออกมากับขี้ ดู โอ้ย โอ้ จะต้องเก็บครับ เออ น่ากลัวสุดๆน่าจะเต็มกระเพาะแล้วครับไว้เต็มลำไส้ละ ออกมาขนาดนี้นะ กว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ก็เต่าอายุควายที่เกิดพอดีบางทีมันก็ได้ครับ ประหยัดตัง เลือดไป อ๋อมันกินกับแม่มันเนาะ อย่างคนเลี้ยงหมานี่ก็จะหู้อยู่อย่างหมาน้อยเกิดมานี่ ช่วง ที่ไม่กินนมแม่มันก็จะ มีพยาธิได้เหมือนกัน เข้าใจว่าเออฮับเจื้อฮับ ไข่พยาธิไปตัง การกินอย่างเดียวหัวใจครับ อืมไปขึ้นมาหนุนมา หนุนเกิดลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง อืม เอาแล้วมานี่ สองเดือนครับตีไปแม่หนุนนี่จะห่างครับถุงทองประมาณเดือนหนึ่งตอนผสมนะ ห่างกันเดือนหนึ่ง ลูกมันก็จะเกิดไล่เลี่ยกันประมาณหนึ่งเดือนครับ ถ้าถุงทองไม่ได้ผสม ก็รอรอบหน้าน่าจะเป็นสัตว์พร้อมกันนะ ตอนที่มันผสมไล่เลี่ยกันมันก็ดีตอนมันเกิดครับมันจะมาเกิดพร้อมกันจะมาเหนื่อยครับ น่าจะยัง เอ็นนี่ยังมีอยู่ เอ็นนี่ต้องยุบลงไปก่อน รวมแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ จะอายุน้อยกว่า แม่หนุนอยู่ เบาแล้ววันนี้มันติดถุงทองเลย แสดงว่าถุงทองหยุดละเป็นสัตว์ละยังนะครับ บ่ขึ้นบ่อย่างละถวามันออกมานี่มันตุยแทบๆเลย นี่เหตุการณ์สงบแล้วครับ พร้อมครับสภาพอากาศที่ดีขึ้นมาน้อยหนึ่งครับ มีแดดมีความอบอุ่นอยู่ หญ้ามันจะได้ใหญ่พอครับ แต่คืนก็มี ฝนตกลงมาทั้งคืนครับ น้ำนี่แปลงหญ้ามันลงมาตันแห้งมาตัน ปล่อยเอาคอกมาก็จะขับถ่าย ของเสียออกจากร่างกายครับ ควายนี่หันมีน้ำมาได้แหละ ทั้งขี้ทั้งเหี่ยวครับ ส่วนหนึ่งมันก็ ขี้ลงไปมันก็จะมีพยาธิเนาะ มันก็กินน้ำติดตัวเกาขี้เหี่ยวนั่นแหละบางทีอ่ะ ก็ต้องคอยกรอกยาถ่ายให้น่ะ แต่ควายใหญ่มันนี่กรอกเข้าไปกรอกนักเหมือนกันครับไอ้คุณกรอกหกสิบซีซีครับ สองขวดหมดละ บ่มีพยาธิติดออกมานะบ่เหมือนควายตัวน้อยครับงัวก็เหมือนกัน งัวน้อยควายน้อยนี่นะจะมีพวกพยาธิไส้เดือนนี่ นัก เพราะมันกินดินก่อน ก่อนจะกินหญ้า เหตุการณ์ปกติครับวันนี้บ่มีอย่างเกิดขึ้นละ ต้องไปลุ้นเช็ครอบแรกของถุงทองว่ามันจะผ่านก็ถ้ามันผ่านแสดงว่ามันได้ขึ้นอยู่ แต่ถ้าเป็นสัตว์มีเมือกใสออกครับก็ ต้องให้มันผสมเพราะมันจะให้ผสมก็ แต่ที่แน่ๆคิวต่อไปคือแม่นุนครับแม่นุนน่าจะใกล้เป็นสัตว์ละ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันครับ เดี๋ยวไปจัดการคอกควายกัน ปล่อยงัวตัวครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ